ฮัลโหลเดสอยู่ท้ายๆน้องอยู่ท้ายๆเพื่อนดูเลขทีเพื่อนดูอยู่ท้ายๆเลย
เราวิ่ง
ฮัลโหลอยู่ท้ายๆอยู่ท้ายๆเพื่อนอยู่ท้ายๆเพื่อน โอ้ย
ขยับรถให้พี่หน่อยพี่เอาจักรยานพี่ไม่ได้
เฮ้ยเอาป่ะเราสามคนเปิดเลยป่ะเปิดเลย
ป่ะเอาป่ะล่ะ
เอาไม่ไหวแล้วว่ะ
รถประจำตำแหน่ง
ยังไง ยังไง
ทำไมอินเตอร์เหรอ
เอาเฮ้ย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 นี่ โอ้โหแล้วแม่นด้วย
นี่ไปแล้ว
ผมเปล่าผมเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว
ผมเปล่าผมเปล่า โอ้กับแม่นด้วย อะไรวะเนี่ย
เอาเลยครับ
พี่เขาสเปียร์เลยครับ
โอ้เรียบร้อย
เดี๋ยวคุณตำรวจผมยังไม่ทำอะไรเลยคุณตำรวจใจเย็นใจเย็น โดนแล้ว
ใช่ครับเด็กช่างครับถูกครับ
ทำร้ายร่างกาย
ถูกครับเด็กช่างครับ
พี่เดี๋ยวเอาไปเคลียร์เลยครับจับได้คนแล้ว
พวกเด็กช่างทำร้ายยามนิสัยไม่ดี
อยู่ตรงนี้ครับพี่ครับพี่ครับตรงนี้
พี่ตำรวจครับตรงนี้ครับไหนครับ
ไหน
เขาบอกพวกคุณเป็นยามอ่ะ
เลี้ยวขวาขึ้นไป
คุณตำรวจ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โห
เขาบอกพวกคุณเป็นยามคุณตำรวจคุณยอมเหรอ
เขาหัวสีม่วงๆครับ
เขาบอกพวกคุณเป็นยามอ่ะยาม ยาม
ไป
ไหน
ผมไม่เห็นเขาแต่ว่า
เด็กพวกนี้ต้องทำโทษทางวินัยให้หมดเลย
เขาน่าจะอยู่ในพุ่ม
อย่าพาเขาโดดไปทางปกติ
เด็กอินเตอร์มีมาหมาพวกคุณนะคุณตำรวจบอกว่าคุณเป็นยาม ยาม
พี่ตำรวจครับผมกดผิดกับพี่
ทำอะไรแถวนี้
ตั้งใจครับพี่
โอ้โหนี่กดผิดไม่ใช่นะ
พี่ครับพี่ครับให้โอกาสผมได้ไหมครับพี่ผมจะเป็นเด็กดีแล้ว
นี่เลยเนี่ย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมไม่ได้ทำอะไรครับ
อยากให้โอกาสนะ
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับคุณตำรวจ
เอาไปสอนอเจอกันสอนออย่างไรครับ
ครับผมจะเป็นเด็กดีครับผมจะไม่ทำอะไรแล้วครับ
ผมจะเป็นเด็กดีครับผมจะไม่ทำแล้วครับผมกดผิดครับ
ผมจะไปตีโตอีกครับ
ผมจะควักบุหรี่ในกระเป๋าครับแต่ มันผิดครับขอโทษได้ไหมครับผมจะควักบุหรี่
กดนำพาแล้วให้เขาวิ่งไปสอนอ ไป วิ่งไปสอนอ
ครับครับ
เลย
ไปวิ่งไปสอนอไป ต้องวิ่งไปสอนอแหละพี่วิ่งไปไม่ได้หรอกไม่งั้นพี่ก็จะอยู่อย่างเงี้ย
พี่ตำรวจครับผมขอโทษครับพี่โอ้ยโอ้ยพี่
โอ้ยเขาจะไปเสีย
โอ้โห
จับไปปล่อย
ปะล่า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 
ไปเร็วไปเร็วพี่แบงค์เร็วเร็วเร็ววิ่ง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 
วิ่งได้แค่นี้
มันวิ่งได้แค่นี้ มันปั่นจักรยานได้วะมันปั่นได้จักรยานปะวะ มันปั่นจักรยานลองขึ้นดิลองขึ้นดิลองขึ้นดิ ขึ้นได้ปะไม่ได้ ดีดีดี
เฮ้ยผมเพิ่งมาผมเพิ่งมาผมเพิ่งมา
จับเลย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 เด็กช่างเด็กช่าง
ผมเพิ่งมาผมเพิ่งมา
ไปจับเลยจับเลยจับเลย
ผมไม่ทำเลยผมปั่นจักรยานซื้อก๋วยเตี๋ยวเอง
พฤติกรรมของเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนมีการทะเลาะวิวาทก็ต้อง ทำโทษด้วยการวิ่งไปสอนอไป
ตีเลยปะล่ะตีเลยปะล่ะ ขึ้นไม่ได้หมอขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ เห็นฝั่งคุณนี่เปิดก่อนเลยนะ
มีคนโทรมาครับผมขอรับโทรศัพท์ก่อนได้ไหมครับ
ครับมีคนโทรมาครับคุณตำรวจ
ไปโทรมา
ครับ
สำนึกผิดแล้วครับ
ไป
จะไม่ทำแล้วครับผมจะไม่ทำแล้วครับ
พฤติกรรมแบบนี้อีกพวกผมจะทันบนพวกคุณไว้นะ
ครับคุณตำรวจขอบคุณครับ
ต่อไปอีก
ครับปล่อยนะครับ
ผมจะเอาให้สุดเลย
ครับครับขอโทษครับขอโทษครับ
ชน
สวัสดีครับ
หาย
แล้วครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลแองจี้ ฮัลโหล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 ได้ยินไหม ฮัลโหล
เขาขับคันนี้
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลไม่ได้ยินเลยฮัลโหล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 
เดี๋ยวผมเพิ่งมา
เดี๋ยวคนนี้ยกมือหยิบโทรศัพท์ได้ไหม
จักรยานออกมาจากบ้านแม่บอกว่าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อให้กินหน่อย
โอ้โห
อืม
หน้าฝ่ายปกครองครับ ตอนนี้เขาเป็น
ครับผม
ผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยววันแล้วก๋วยเตี๋ยว
ให้เรียงหน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน หน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน โอเค โอเคสี่คน
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ก่อผมเพิ่งมา
ผมไม่ได้ก่อเหตุ
วิ่งมาเติม5คนอ่ะ5รอบนะวิ่งมาเติม5คน
ไม่
ไม่
หมาผมเพิ่งมาส่งหมาผมเพิ่งมาส่ง
จักรยานออกมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเอง
ยิ่งพูดยิ่งช้านะยิ่งพูดยิ่งช้านะ
อย่างนี้ครับมันเป็น study ผมขอรอบเดียวได้ไหมครับแล้วผมจะไม่ทำกันอีกแล้วครับ
หัวหน้าฝ่ายปกครองว่าไงครับ
ผมโดนกระทำ
ได้
ผม
ให้วิ่งรอบไหนรอบสยาม
ฮัลโหลครับ
หน่อยครับบางนา
พี่อยู่หน้าสอนอ
ทำไมอ่ะ
โดนจับ
ไอ้ตัวหลังโทรศัพท์อยู่ยึดโทรศัพท์ยึดโทรศัพท์
เลยวิ่งเลยวิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คุณตำรวจครับ
ครับผม
ผมมีเรื่องให้ช่วยฮะ
ว่า
ข่าวหมดฮะ
โอเคครับโชคดีครับ
เอาศพผมไปส่งด้วยนะฮะ
โอเคโชคดีครับเดี๋ยวช่วยเหลือเอง
ได้ไงผมแค่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวเอง
แค่ตำรวจมีข้าวหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
มา
อย่าหยุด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 
ครับบางนาครับ
โดนตำรวจจับอยู่สอนอกำลังวิ่งรอบโรงพักอยู่
ขวาเลยขวาเลย
ขวาเลยครับขวาเลย
บางนาจะมีเหตุครับไประงับเหตุนะครับ
เขาก่อความวุ่นวายที่บางนาครับ
ใช่ครับผมจะไปโรงเรียนเนี่ยผมไปโรงเรียนไม่ได้
ครับเนี่ยหมาม้าผมโทรมา
สารวัตรสารวัตรสารวัตร
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคุณตำรวจ
สารวัตรสารวัตร
ใครจะรับผิดชอบก๋วยเตี๋ยวที่แขวนอยู่ที่จักรยาน
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ใจมีข้าวป่ะ
เดี๋ยวผมอยู่หน้าจักรยาน
ไม่มีครับไม่มีโทรหาแองจี้เลย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
แม่ผมจะกินอะไรผมไม่ได้พกตังค์
อย่าให้เห็นอีกนะชุดนี้นะอย่าให้เห็นอีกนะ
ผมไม่ได้ดี
มันเป็นชุดยูนิฟอร์มครับ
เป็นเด็กดีนะไปโรงเรียน
หมอมีข้าวป่ะครับ
คนนี้มาทีหลังใช่ไหมอันนี้
ไม่มีเลย
ขอไปหามามีได้ไหมขอไปหา
ไม่มีครับไม่มีครับอันนี้เพื่อนผมมาส่งข้าวให้ผมครับ
โอเค
ครับผมขอไปเข้าโรงเรียนก่อนนะครับ
ไปเข้าโรงเรียนกันอย่าเกเรนะ
ครูได้เช็คขาแล้วครับครูได้เช็คขาแล้วครับ
อาจารย์เช็คขาแล้วครับ
ไปดูบางนาเห็นมีเหตุกลางมาเหรอ
นี่ผมอ่านหนังสือด้วยสหดู
จะนอนมีข้าวป่ะ
ครับผม
อันนี้ใครก่อน
ผมซื้อมาแค่ของผมจานเดียวนะ
สวัสดีค่ะ
พี่จะตุยแล้วอ่ะ
เดท
ฮาเดสเหรอ
พี่จะตุยแล้วอ่ะขอได้ป่ะ
โอ้โหได้ครับพี่
310ฮะ
เหนื่อยเพิ่งเริ่มเองเนี่ย
โอเคกินเลยกินเลย